ออกบนแต่ตัวเดิมนะคะหามเบิ้ลนะคะ ก็ไม่ผิดพลาดนะคะ มากระหน่ำเลยนะคะ โอ้ยไม่ใช่รัฐบาลไทยจะเบิ้ลบอกค่ะก็เบิ้ลคักแถบ44นี่มันเบิ้ลกี่วันแล้วนะคะ มันเบิ้ล44นะคะ ทุกคนโอ้ช่วงนี้ฮานอยนะคะฮานอยแยกนะคะแอนรู้สึกว่าฮานอยปกติฮานอย VIP จึ้งมากเลยนะคะ ทุกคนอุ้ยฮานอยแยกนะคะโอ้ยแต่ว่าทักท้วงไม่ได้นะคะ ทักนางแรงไม่ได้ ทักแรงแล้วสูตรไขว้สูตรเขวเป็นอะไรก็ไม่รู้เสียดายนะคะนอยพิเศษไม่มานะคะ ไปหลักร้อยนะคะ สายวิ่งก็คงได้ละค่ะ วิ่งบนนะคะ แต่ว่า69เนาะ ปัญหาโลกแตกมากเลยนะคะ โอ้วันนี้ตารางก็แตกดีนะคะ หลักร้อยก็แตกดีนะคะโอ้เสียดายไม่มี44ค่ะ โอ้ถ้าเป็น034นี่ได้เฮยกช่องเลยนะคะเนาะเสียดายนะคะ มันเป็น044นะคะ ทุกคน044ถ้า034 134 234เรามีทุก4นะคะ ยกเว้น44นะคะ ซึ่งตารางก็แตกของเขาไปละค่ะ ตารางก็แตก3ตัวไปนะคะ ในวินนะคะ มีทุก04นะคะ ยกเว้น044นะคะ เกือบได้เฮกันอีกนะคะ226นะคะ226 FC ก็คงได้โตกันไปนะคะ ท่านที่จับหลักร้อยมาใส่นะคะ แต่ถ้าหลักร้อยแอดเป็น6นะคะ ตัวนี้จะเข้าโต๊ด622ทันทีเนาะ เสียดายหลักร้อยแอดเป็น2ค่ะ ก็มาจับใส่กับตัวนี้นะคะ โอ้ยไม่เสียดายเท่า4443หรอกนะเอามาดูแอดจอเข้าอะไรบ้างนะคะ มันจะตามตูดไหมเอาได้ไหมนะคะฮานอยนอยกิจนะคะนอยกิจเม็ดเดียวเสียงดังฟังชัดไหมเนาะอาจารย์ถ้าเสียงไม่ดังฟังไม่ชัดยังไงก็แจ้งแอดหน่อยเด้อ มาดูกันนะคะ ทุกคนนอยกิจเข้าไปที่3 4เต็มๆเลยนะคะ เม็ดเดียวของเราไม่แตกมานานแล้วนะคะ เม็ดเดียวไม่แตกมานานมากๆเลยนะคะ เพราะว่า โอ้ไปติดไปขัดไปแบบบางทีก็ตามตูดนะคะ บางทีก็ตามตูด บางทีก็ มาไม่ทันมันบางทีเราก็ล้ำหน้ามันไปนะคะ มันก็ตามตูดเราเนาะบางทีเราก็ตามตูดมันค่ะ แล้วแต่นะคะ โอ้เล่นยากอยู่นะคะ แต่ว่าจับคู่อันนี้มันจะตามตูดเราไหมนะคะแอดก็กลัวมันไปวันอาทิตย์จังเลยนะคะ โอ้เบิ้ลหามนะคะ มา3หน่วยเลยนะคะ2828นะคะ828นี่อันนี้เนาะกาชาดนะคะ ก็มา044มา226นะคะ นี่เห็นบ่มันมีเบิ้ลนะคะแอดให้กันเบิ้ลกันหามก็ไม่ผิดคาดนะคะ มาจริงๆนะคะ โอ้ยก็ซีโพดรอกฮานอย VIP เนาะก็ได้3เด้ง4เด้งโอ้ยแต่อีสาคนหลุดซีนะ 2 3 4วันนี้ถือว่าทำงานดีเลยนะคะ2 3 4ถือว่าทำงานดีสายวิ่งสายลูดนะคะ ดีใจด้วยนะคะ สายวินตารางนี่เข้าทุกกระดานเลยนะคะสำหรับ2ตัวนะคะ3 4นอยกิจแอดเจาะเข้า3 4นอยกิจนะคะ3 4นอยกิจเนาะ VIP 62นะคะพิเศษ92นะคะเจาะเข้าเนาะเจาะเข้า3หน่อยนะคะทุกคนเพราะว่ามีทุก2มีทุก3มีทุก4นะคะแต่ว่ามันประกบสูงเนาะถือว่าประกบสูงเลยนะคะมันประกบ แอดไม่มี46นะคะแอดประกบต่ำแต่มันประกบสูงแต่ตารางเราก็แตกไปนะคะมาดูน้อยแยกกันนะคะน้อยแยกน้อยกิจให้ไปที่6 7เข้าไปที่6เนาะ พิเศษนะคะพิเศษหลุดนะคะถ้าหลักหน่วยหลักสิบนะคะ6ไปหลักร้อยนะคะ นอยปกตินะคะโอ้3เด้งเลยนะคะนอย VIP ก็2เด้งนะคะสำหรับสายหลุดกาชาติเข้าค่ะ1เด้งนะคะเข้า2สามัคคีเข้า3นะคะเสียดายนะคะหลุด2นอยค่ะนอยพิเศษแล้วก็นอย พัฒนานะคะหลักร้อยนะคะหลักร้อยอันนี้แอดก็จะทำให้ทุกวันนะคะหลักร้อยนะคะ FC ก็หยิบจับใส่เอาเด้อค่ะลองดูเด้อค่ะ FC ก็เก่งแล้วนะคะลองพินิจพิจารณาหยิบจับใส่กันดูค่ะตัวแถมนี่ส่วนมากนะคะบางครั้งแอดก็จะเอามาตามใจฉันบ้างนะคะหรือว่าจับในตารางบ้างเสียดายนะคะนึกว่าตัวเองจับ46แต่ดันไปจับ68เนาะ01นี่พอเรากันไว้ไม่มาเนี่ย แอดกลัว e 43นี่แหละค่ะมันจะมาอีกแต่ว่ามันในสูตรมันก็มีอยู่นะคะแต่มันขึ้นเป็นตัวใหม่แล้วนะคะตัวเด่น ชอบตามตูดแล้วดีดีมันก็วนออกอยู่แถวนี้แหละค่ะฮานอยนะคะวันอาทิตย์นะคะน่ากลัว วันอาทิตย์ด้วยนะคะโอ้วันจันทร์นี่นะคะหัวหมุนกันเลยแน่เลยนะคะทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ เอาวันอาทิตย์นะคะแอดก็จะไลฟ์สดอยู่นะคะเพราะว่าวันจันทร์แอดไม่ได้ไลฟ์สดแน่นอนนะคะ วันจันทร์ไม่ได้ไลฟ์สดแน่นอนค่ะ ไปคงเจ้าของกับบ่ทันแล้วบ่มีเวลาคุยกับหมู่ค่ะไหนจะทั้งไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะโอ้จริงจังเลย กะเป็นเศรษฐีเลยนะคะงวดนี้นะคะฮานอยรวมนะคะให้ไปที่678ค่ะทุกคนของวันที่15นะคะ678นะคะ678 63 64 65นะคะ73 74 75 83 84 85นะคะอันนี้คือตัวเจาะนะคะตัวเจาะถ้าตามสูตรนะคะตามสูตรนี่เลย9คู่9ชุดนะคะแต่ถ้าตามใจฉันนะคะก็จะกลับหัวให้นะคะแล้วก็พวกนี้นะคะแอดก็มาจากตรงนี้แหละค่ะเอามาจาก45ก็เอามาจากตรงนี้นะคะ34นะคะ35นะคะเพราะบางครั้งนะคะมันกอดคอกันมาเองนะคะตัวเด่นกับตัวประกบนะคะมันตัวเด่นก็จับตัวเด่นมาเองตัวประกบก็จับตัวประกบมาเองเงี้ยเด่น678นะคะบางทีมันอาจจะมา67 78หรือเป็น68บางทีก็กลับหัวนะคะ ในตารางนะคะ7964นะคะ7964 835นะคะ6 678 675 648 645นะคะ378 375 348 345ค่ะทุกคน น้อยกิจนะคะน้อยกิจให้ไปที่ น้อยกิจนะคะให้ไปที่ 89 นะคะ นอยกิจให้ไปที่ 89 นอยพิเศษให้ไปที่ 78 นะคะ นอยปกติ 12 เอ้ย ปกติลงต่ำแท้ ปกติให้ 12 VIP ให้ 34 นะคะ กาชาดให้ 56 นะคะ สามัคคี 34 หวยพัฒนา 34 เป็นตะเลขลงต่ำแท้ค่ะ นี่นะคะ เม็ดเดียวแอดให้ไปที่ 78 นะคะ 78 เอามาจากตรงไหน 78 เอามาจากตรงนี้ค่ะ 78 มันไม่ได้จับคู่กันนะคะแอดก็เลยจับให้นะคะนี่นะคะ 6797 นะคะ 6898 อันนี้เรากลับหัวให้หมดแล้วนะคะ พวกนี้จะเป็นตัวประกบนะคะ ตัวประกบแล้วก็ตัวเด่นนะคะ บางครั้งบางครามันจะกอดคอกันมาเองนะคะ แต่แอดเสียวอีพวกเนี่ยมันจะตามตูดเรานะคะ โอ้ข่าวด่วนข่าวด่วน เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันหยุดนะคะ ใครหยุดก็มาพูดคุยกันได้นะคะ มาสูค่ะ มาโสรัฐบาลไทยเอาสักบ่ายๆเที่ยงๆนะโอ้เอาบ่ายๆค่ำๆแล้วค่ะ <laughs> นอนบ่ตื่น เดี๋ยวแอดมาแจ้งเวลานะคะ แจ้งเวลา FC นะคะ เที่ยงๆนี่แหละนะแจ้งเวลา FC นะคะ ในชุมชนนะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยเด้อเอาอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้แอดนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้เห็นทุกคลิปนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางนะคะ เพราะว่าแอดไม่รู้ว่า FC ได้กดติดตามไหมนะคะ เพราะว่า FC หาแนวทางไม่เจอหวยเพิ่นก็สิติดตามอยู่ตัวเนาะเออแต่ว่าถ้าก็มันก็เห็นทุกคลิปนี่แหละค่ะ FC เพื่อนก็เห็นกันทุกคลิปนะคะ เป็นบางท่านนะคะ ที่บางครั้งก็หาไม่เจอนะคะแอดก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือเราโดนปิดกั้นมาเนาะเนาะเอาลองดูนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีด้วยจ้า